ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนคือเก่าครับกะ เหมือนเดิมเช่นเคย กะนกเพนียดคือเก่าแล้วครับ นกดินกะอุปสรรคหลายครับน้ำทงน้ำทากับมีแต่ หัว คนอัดเฟียงนะครับเนาะ เอานกเขาใหญ่มานะครับตัวหนึ่งแล้วก็นก ชวาตัวหนึ่ง นกชวาก็สิบ่ทันใส่หรอกครับก็สิไปใส่นกเขาใหญ่ก่อนนกเขาชวาก็สิมาใส่รอๆคนนี่แหละเพราะว่า ได้ยินเสียงคันหลายตัวเติบอยู่แต่ว่าหังบ่มีตัวเสียงดีดอกนกป่าก็ได้นกเขาชวามีแต่นกเสียงน้อย ก็เอาเจ้าลิ่วครับมาเมื่อเนี่ยก็โน้นตูมหนึ่งจับเฉลยเมื่อวานก็พักไปก่อน เอาบักลิ่วมาไหลต่อเนื่องครับ ก็เพนียดคอนบนอีกหลังหนึ่งครับ คนละหลังมือวานกับหลังมือวานครับเพราะว่าหลังมือวานเป็นหลังนั้นใส่บักโน้นตูมหนึ่ง หลังนี้ก็เพิ่งเอามาใส่นกนะครับเอาบ่รู้ว่าสิเจิม เลยบ่หรือจังไดก็ ลองเอาบักลิ่วเหรอครับใส่เพนียดคอนบนเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อมันหมานขึ้นเมื่อวานนี่เพราะว่า รู้สึกว่าเพนียดคอนบนสิได้ผลดีอยู่ครับก็ บ่รู้จะเป็นจังไดก็ คือเก่าแล้วครับ มากับเซียนน้อยเซียนบีคือเก่าเซียนบีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> มาน้ำครับว่าเห็นได้นกเมื่อวานกับมันครับก็เลย ออกมาสวนก็อยากจะได้นกเขาชวาล่ะครับเพิ่นเนี่ย บอกผมให้เอานกเขาชวามาต่อแน่ท่านอยากได้ว่าท่านก็เลยเอาจัดไปตามคำขอครับถ้าจะ ได้ให้มันจักตัว ไม่รู้จังไหนเนาะมันก็มาวน <laughs> ก็นี่แหละครับหมายใส่เฮา มันเป็นน้ำพ้นเถียงนาครับเฮากับยางใส่น้ำต้นไม้น้ำพ้นเลยล่ะ แต่ว่าส่วนนกเขาชวาก็เห็นต้นไส้แล้วครับนั่น ต้นน้อยๆอยู่กลางทุ่งนี่ครับ นกเขาชวาใส่บ่ยากหรอกแต่ว่านกเขาใหญ่นี่แหละครับมัน อันตรายหมดแดง ก็ คนอัดเฟียงก็หลายครับแต่ว่าก็ไปหม่องบ่มีคน เอาครับเดี๋ยวหาต้นไส้ก้อนบัดเนี่ย เดี๋ยวเขาใส่นกเขาใหญ่ก่อนครับนกเขาชวาค่อยมาใส่เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับบัดเนี่ย ครับผมก็ ต้นไส้เฮา นี่ครับ เห็นตะค้อนเกเดเลยครับนี่เพนียดค้อนบน เจ้าลิ่วครับผมก็ กำลังโยนครับตอนนี้ แต่ว่านกป่านี่เงียบจัดเลยครับ จะว่าไปทางไหน นี่แหละ ต้นมะขามใหญ่เฮาครับนี่แหละกะว่ามางาถึงกะ นี่ครับเป็นตะเหยียบอยู่ คันมีนกเขา ก็มารอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันละครับบัดนี้เฮาก็จะไปหาใส่นกเขาชวา ส่วนนกเขาใหญ่กะ นี่แหละ ต้นใจดีอยู่ครับ โยนหานกดีอยู่ครับแต่ว่ามัน บ่รู้ว่านกเขามันสิมันคือจังบักโน้นตูมหนึ่งว่าเพราะว่ามื้อนี้เอามาตัวเดียวเลย เมื่อวานมันมีคู่แข่งครับเมื่อวานมันบ่สู้บักโน้นตูมหนึ่ง โน้นตูมหนึ่งมีหมานกว่าครับกะ มื้อนี้กะเอาลองใส่เพนียดคอนบนคือจังบักโน้นตูมหนึ่งเบิ่งและกะ นี่นะครับ มาใส่ ต้นมะขาม อ่ะครับเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับเฮาบัดเนี่ย ครับผมกะนกเขาชวากะ นี่นะครับ จากสิใส่ต้นใดครับมีแต่ต้นสูงๆครับนี่แหละ ทายย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่แหละ เสียงนกเขาใหญ่มาแล้วครับ คน นกเขาใหญ่มาหันครับแต่ว่านี่ ตัวเขาอยู่ต้นมะขามนี่ นกป่าเขามาแล้วล่ะ ได้ยินเสียงนกป่าพุ่นครับนกป่าน่ะอยู่ต้นพุ่นละ อ่ะรอไปเฮา นกเขาชวากับนกเขาใหญ่อันใดสิหมานก้อนกันเดี๋ยวสิมีหมานบ่มื้อเนี่ย ครับผมก็ พากันใส่นกแล้วกันเลยมานั่งจากเขาหนึ่ง พากันยางเลาะครับเมื่อกี้ นกเขาใหญ่ขันที่ว่ามันขันอยู่ตัวนี้ก็เลยพากันยางมาเบิ่งกะ เป็นที่แน่นอนครับมีหัง แล้วก็ลูกสองตัวว่าซั่น เสียนบีบีขึ้นเบิ่ง มีหยังอยู่ในหังมาหั่นน่ะ
นกสองตัว
ลูกนกเขาใหญ่ว่าคิดว่า เบิ่งออกอยู่ติ ฮะ
เบิ่งในคลิป
โอ้คือจังในคลิปอยู่มันละ
แม่น
มันสีหยังสีมนหรือสีดำ
สีออกม่นๆจักหน่อย
โอ้มนๆจักหน่อยน่าจะเป็นนกเขาใหญ่ล่ะครับนี่อยู่โพ้นคอย เสียนบีบีขึ้นเบิ่งมัน เห็นหังเห็นมันบินออกแล้วครับที่แรกก็เลยไปซ่องเบิ่งครับ ไปเราเห็นหังก็เลยว่าน่าจะแม่นละ ตอนนี้ก็ บ่รู้ว่าบินออกไปทางไหน นกเขาชวานกเขาใหญ่ก็เงียบคือกันนะครับตอนนี้ ขันนกมีหังบ่น่าจะเข้าหรอกครับคิดว่า ลองเบิ่งก่อนถ้าจะมันมีตัวอื่นมาพุ่นนะนกเขากับสุละต้นมะขามพูน พากันมานั่งเสาห่มอยู่นี่แหละ ครับก็รอเอาลงเทียเดียวเลย ได้บ่ได้ก็เห็นหังแล้วละสองตัวตอนเนี้ย ครับผมกะ นกคูครับ คูทีเดียวแล้วก็เงียบแล้วก็บ่เห็นขันโยน ขนาดว่านกป่าขันอยู่ ใกล้ๆก็บ่โยน เสียนบีว่าบ่แม่นนกถือพะเนียดแล้วเด้อพะนะผมก็บ่กล้าย่างไปเบิ่งเนาะครับเนาะหาแต่ว่า ย่างไปแล้วซ้ำไปไล่มันออกมันก็สิเสียดาย เดี๋ยวแต่ว่ารอเบิ่งอีกจักหน่อยเบิ่งครับแต่ว่า คันเลี้ยวไปอยู่จังเสียนะครับสาวเฮาน่ะ นกก็อยู่นั่นแหละครับดำๆนกบ่ติงบ่ดิ้นหรอกครับแต่ว่าน่ะ แต่ว่าหม่องสงสัยคือว่ามันคือคูเทียเดียวแล้วก็คือเงียบ คันว่านกถือกะ คือบ่มีนกป่าที่แรกนั่นสิบินไปเหยียบเลยหรือจังใดหรือว่านกแนวอื่นเหยียบพะเนียดก็บ่แน่คือกันครับแต่ว่า ปัญหาคือว่ามันเห็นนกป่าขันอยู่ไกลๆแล้วมันคือบ่ขันนี่แหละ ฉันจะได้ย่างไปเบิ่งล่ะครับคิดว่า ถือบ่ถือกระซามมันเนาะแต่ว่าหั่นไปเบิ่งก่อนล่ะ มันน่าสงสัยไหมครับมันผิดสังเกตอยู่เด้ผมว่า เอาเดี๋ยวจะได้ย่างไปเบิ่งล่ะครับ เห็นนกป่าขันอยู่ นั่นคูอีกแล้ว เสียงนกในพะเนียดคูครับแต่ว่า บ่มีเสียงนกป่าโต้ตอบ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเดี๋ยว จังแม่นแม่นบ่แม่นบูเดี๋ยวค่อยย่างไปเบิ่งครับมัน ได้ลุ้นอยู่หม่องมันคูนี่แหละจังมันคูนกนี่หยังแต่ว่านะ เอาครับ เห็นดิ้นนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่านกหยังแต่ว่าดิ้นแท้ละ 100% เลย ผมว่าอยู่มันคือคูคูแล้วก็คู คูเป็นโยกไหมครับคูไปบ้าน 7-8 คำแล้วก็เสาคู เจ้าหลิวจัดอะไรเนี่ย เห็นดินยุกๆแล้วครับเมื่อกี้ โอ้นกมันเห็นอยู่กลางทุ่ง ว่าบ่รู้ว่านกหยังครับ ถือแล้วละ ชัวร์เลย เห็นดินคักซะว่าหัน
บ่รู้ว่านก คนคือลงสั่น
ถือแล้วครับบ่รู้ว่านกยังพนาเซียนบีว่า เอานกเขาใหญ่ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
จัดแล้วครับ อ่ะ
แต้ม
บีถือ ไทย ขันมันมัวแต่หน้าจอนะเพื่อหันกล้องโฟกัส จัดแล้วครับ
ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม จัดแล้วหนึ่งแต้ม
ตะกล้องนะมาครับตะกล้อง จัดแล้วครับผม นี่ครับ ครับเดี๋ยวเอานกใส่ถุงครับบัดเนี่ย เรียบร้อยครับเป็นไดเซบีงามปะนกตัวเนี่ย
งามครับ
บีวาแล้วพะนะมันคือคูลังเทียพะนะเอามันเอวผมมาเบิ้งครับก็เลยพากันยางเขามาเบิ้งกะ เรียบร้อย เจ้าหลิวครับผม ปลดล็อกแล้วครับ กับเพนียดคอนบนหมานคือเก่า เส้นบีครับยกเพนียดเบิ้งเป็นไง ยกเบิ้ง ยกดีๆนี่ครับ โอ้หมานแต่ว่า ใส่เบิ้งโตตน นี่ครับเจ้าหลิววางเบิ้งโตตนเจ้าหลิว แต่ว่านี่ครับเฉลย ดินแม่นจนปีกบาดแล้วเดินนั่น เสียงมันดิ้นแต่เหิงวูว่าได้เอา ครับวางลงครับเดี๋ยว ปลดนกแล้วครับเขาบ้านเนี่ย หมานเสยครับ รอรุ่นนกเขาชวาครับบ้านเนี่ยนกเขาใหญ่เขาได้รุ่นแล้วล่ะ ครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเอานกใส่ถุงเฉลยครับบ้านเนี่ย ครับแก เสียนบี เดิมพันมาสันว่า จากบาทก็ได้ลูกนกเขาใหญ่คักๆมานะเอาเดี๋ยวผมกับว่าท่านเห็นดอกแต่ว่า คาดว่าตัวที่บินไปถึงสิเป็นตัวพอมันแหละครับเพราะว่ามันขันอยู่ต้นนี้ที่แรกนั่น วันนี้ผู้ผมเลยพากันยางมาเบิงจังหวะยางมาเบิงแล้วมันก็บินไปบ่กับบ่รู้ว่ามันจับต้นใด น่าสิบินเหยียบค้อนเพนียดเลยก็เป็นได้เพราะว่าบ่มีนกเสียงเหียกเสียงคูเสียงหยังที่แรกอะ ผมว่ามันบินเข้าไปเหยียบค้อนเลยแหละครับที่เขาได้ว่าหัน
เออ
บาดนี้ เช่นบีว่า เอาลูกมันไปน้ำรถพะสัน ก็เอาถิ่มลงมาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวรอเบิ้งเช่นบีเอาลงมาว่าเช่นบีว่าเหรียญเท่าไหร่ก็ได้ว่าท่านว่าลูกนกเขาใหญ่คักๆว่าท่านเอา เป็นไงครับมาเหรียญน้ำทายทอดวิชาให้มึงเบิ้งลูกนกเขาใหญ่เป็นไป ขันเอาลงมาแมนลูกนกเขาใหญ่กับแมนล่ะครับอ่ะเดี๋ยวให้เช่นบีเอาลงมาเบิ้งครับเขา มาเบิ้งว่าเช่นบีว่า มันแมนคือจังเช่นบีปะ เอาลงมาได้ปะ
ได้อยู่
ได้อยู่ท่านว่าเอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่าหับเบิ้งก่อนครับบัดนี้ นี่ครับอยู่ต้นผมคอยนี่นะเนี่ย นี่ครับ นี่อยู่ในภูมินี่ อยู่รอๆเถียงนาคนอีกตั้งหากครับนี่ นี่ครับเอาลงมาแล้วใจ จากบาทกระเหลี่ยนมาท่านว่าโอ้เบิ้งเปลี่ยนอยู่นี่ ลูกนกเขาใหญ่100%ครับ แล้วก็คาดว่าซีเมนโตที่ว่าถือพะเนียดพร้อม หมุน เอาหนามาทางพี่เบิ้ง โอ้ให้แท้ คุณนะโอ้ ให้แท้เนาะคุณนะ นี่ครับ สองตัวก็ถือพร้อมแล้วเอาไปให้แม่มือปืนเลี้ยงร้องมือครับแต่มันรอดอีก นี่ครับกับ เซียนวีขึ้นเอาได้เสย ไปเฮาบัดเนี่ยไปเอานกเขาชวา ไปยางไปรถเลย
เดี๋ยวจริง
เอาประธานเอามาเถอะไปยางไปเอา นี่ครับอยู่ภูมินี่แหละ ที่เรียกว่ามันขันอยู่ต้นนี้ครับก็เลยพากันยางมา นี่แหละเพราะแต่ยางมาหอดต้นนี้แหละครับบัดนี้ บินออกบินไปกับบินไปทางอัน นกพะเนียดเฮาล่ะแต่บ่รู้ว่า ผมกับบ่ได้แนมมามันเนี่ยจังหวะที่มันบินไปครับมันบังเถียงนาเนี่ย มันบ่เนี่ยต้นที่เฮาใส่กับอยู่ฝั่งฝากเถียงนาปีก ก็เลยบ่รู้ว่ามันบินไปจับต้นใดแต่ว่าผมคาดว่า คันนกถือที่เฮาได้ไว้บางหันมันก็จิบินเข้าไปเหยียบค้อนเลยบ่จัก ฝนครับรถเฮาจอดอยู่พุ่นละ อ่ะครับไปเอานกเขาชวาลงครับบัดเนี่ย ครับผมมื้อนี้ก็ มันนะครับ1 แต้ม 2 3กับลูกนก เส้นบีว่าเอาไปน้ำรถพะนะถ้าจะเป็น นั่นเอาไปให้มือปืนเลี้ยงร้องเบิ้งพะนะแต่ก็มือปืนก็เคยเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ นี่ครับเฉลยเฮา นกเขาชวาบ่หมานครับมื้อเนี่ยออกมาต่อทงบ่ได้ ครับ ลายเม็ดคอหน่อยๆน่าจะเป็นนกตัวกุกเดียวแหละครับ กุกเดียวเสียงกลาง ก็ มาแล้วล่ะครับเฮามื้อเนี่ย ได้ นกเขาใหญ่คือเก่าหมานเพนียด หลังไม้นะครับเนาะก็เจิมแล้วเรียบร้อยครับ บักลิ่วก็ ปลดล็อกแล้วครับตั้งแต่มาอยู่นำกัน เจ้าหลิ่ว ปลดล็อกแล้ว ก็เอาครับทยอยเอานกเพนียดออกเรื่อยๆครับเฮาบัดนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้นะครับเนาะก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ ท่านทุกคนคือเก่าวันนี้กับเซียนบีขอลาไปก่อนอาเซียนบีสวัสดีครับผม